สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยครับวันนี้ก็มาอยู่กับ คิว Q Money Mentor นะครับผมและวันนี้นะครับมาในหัวข้อที่หลายๆคนถามผมมาเยอะมากนะครับแล้วผมก็ได้ไปลองลงมาทำมาหมดทุก แนวทางการทำนายหน้า TikTok นะครับผมว่า ห้า สายที่ผมพูดถึงนี้เนี่ยอันไหนทำได้ง่ายแล้วก็สร้างรายได้ได้ไวที่สุด ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะสร้างรายได้ที่แบบเฮ้ยเรามาทำรายได้ออนไลน์เนี่ยมาเป็นนายหน้าหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนาะก็อยากให้แบบโหรายได้มาไวๆเลยเนี่ย มีอันไหนบ้างครับเดี๋ยววันนี้ผมมาแนะนำครับแต่ก่อนที่ไปฟังครับก็อย่าลืมไปติดตามครับหนึ่งแฟนเพจนะก็คือแฟนเพจของ Q Money Mentor แล้วก็ TikTok ครับใคร คิว คิว เดี๋ยวอนาคตจะเปลี่ยนชื่อ TikTok ให้มันเหมือนกันแล้วนะทุกคนเห็นหลายๆคนถามมานะโอเคครับผมและสายแรกนะครับที่ผมจะพูดถึงและไม่พูดไม่ได้นะครับนั่นก็คือสายทำคอนเทนต์ด้วยตัวเองครับสายนี้เนี่ย พอได้ยินคำว่าคอนเทนต์แล้วผมพูดตรงว่าไอ้ใครจะบอกว่าง่ายมันก็ง่ายนะครับแต่สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยผมพูดตรงๆว่าก็ยากพอสมควรเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะทำคอนเทนต์แบบไหนแล้วจะขายสินค้าได้นั่นเองยกตัวอย่างช่องนี้ของผมครับอาจจะเปิดให้เต็มดูเต็มๆไม่ได้นะช่องนี้เนี่ยก็สามารถสร้างรายได้ได้แบบนะครับเจ็ดวันที่ผ่านมา สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับจากการทำคอนเทนต์ขายสินค้าใน TikTok นั่นเองซึ่งช่องนี้ครับคิวอาจจะแบบเปิดให้ดูไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าอะไรครับเดี๋ยวมันจะผิด target กลุ่มเป้าหมายของช่องนั้นที่วางไว้นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากจะดูหลังบ้านดูแบบดูเป็นคนๆเนี่ยเดี๋ยวส่งให้ดูได้เลยครับผมทักมาที่ไลน์แอดด้านล่างแล้วกันบอกเอออยากดูนะพี่คิวอยากดูนะน้องคิวว่าช่องที่คิวทำคอนเทนต์เนี่ยทำแนวไหนแต่ผมจะบอกว่าการทำคอนเทนต์ใน TikTok เดี๋ยวนี้ครับอันนี้พูดจากประสบการณ์ตรงที่แบบทำคอนเทนต์แล้วก็ขายสินค้านะถ้าเกิดเราทำขายตรงๆมันค่อนข้างมีประสิทธิภาพที่น้อยลงแล้วนั่นเองนะครับผมเราต้องมาเริ่มจากการให้ความรู้เกี่ยวกับตัวของสินค้าหรือว่าเริ่มจากปัญหาที่เราเจออยู่แล้วมาเจอสินค้าตัวนี้มันก็เลยได้ผลลัพธ์มองไหมครับหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของคิวเนี่ยชอบทำคอนเทนต์แนวนี้มากแล้วมันค่อนข้างง่ายนะสำหรับตัวคิวเนาะเพราะคิวทำเยอะเพราะว่าเราเปิดมาโดยที่เราไม่ได้ขายสินค้าอะไรเลยนะครับผมจริงผมอาจจะเปิดมาแค่น้องครับทำมือถือตกหรือเปล่าน้องครับทำของตกหรือเปล่าแล้วเราก็ ต่อเนื่องจากการทำของตกอ่ะเป็นการขายของไปเลยมองไหมฮะหรือในจีนเนี่ยตอนนี้เขาก็นิยมทำมากๆนะครับอย่างเช่นคลิปนี้ก็จะเป็นสามคนเห็นไหมครับเข็นเด็กมาครับแต่เด็กเนี่ยไม่ใช่คนจริงๆนะครับผมนะแล้วเข็นมาแล้วก็ทำการขายสินค้าบอกโปรโมชั่นบอกคือมันจะมีการเล่นละครที่มากยิ่งขึ้นสำหรับตัวผมนะเรียกว่าเป็นการเล่นละครที่มากยิ่งขึ้นครับก็คือมีการจัดฉากก่อนล่วงหน้าว่าเฮ้ยเราจะทำการเดินเข้าไปพร้อมกันนะเราจะทำการหยิบสินค้าขึ้นมารีวิวตรงนี้นะแล้วเราก็จะบอกคุณสมบัติตรงนี้นะใช่แล้วครับมันจะมีเขาเรียกว่าการเล่นละครเข้าไปในการขายสินค้า มากยิ่งขึ้นนั่นเองหรือคิวยกตัวอย่างครับคลิปหนึ่งคลิปของคิวคลิปนี้ครับมียอดวิวมากกว่า สิบ ล้านวิวนะครับผมแต่คิวไม่ได้เปิดนะครับเกี่ยวกับการขายของเลยนั่นเองนะครับผมคิวเปิดมาครับว่าน้องครับน้องทำของตกหรือเปล่าแล้วคิวก็ไปดึงมือถือ iPhone เขามานะครับแล้วเราก็ทำการขายทำการ present ตัวของสินค้าของเราไปซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยเราขายฟิล์มกระจกที่มันสามารถติดตั้งเองได้ที่บ้านถูกต้องไหมนั่นแหละครับแล้วก็ขายสินค้าตาม step ไปและคิวจะบอกนะสำหรับคนที่อยาก คนที่เป็นสายทำ content นะครับผมแนะนำว่าเอาสินค้าที่แบบมันเห็นผลลัพธ์ชัดๆก็จะขายสินค้าได้เร็วกว่ายกตัวอย่างเช่นเราขายแป้งคุมมันใช่ไหมครับเบอร์รูขุมขนเงี้ยแปะไปปุ๊บโอ้โหรูขุมขนหายเลยอันนี้จะช่วยในการทำคลิปให้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับจะง่ายกว่าสินค้าที่จะเป็นพวกเอออีกเจ็ดวันเราเห็นผลเพราะว่าเราต้องเก็บผลทุกวันเนาะว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรากินแล้วผิวกระจ่างใสขึ้นเนี่ยตั้งแต่วันแรกจนวันที่เจ็ดเนี่ยเราถึงจะขายของได้ถูกต้องไหมครับสายที่สองนะครับสายที่สองอันนี้เป็นสายเขาเรียกว่าร่วมมือกันกับสังกัดนั่นเองนะครับผมหลายๆคนยังไม่รู้ว่าเราสามารถไปร่วมมือกับทางพี่วินวิลเลียมนะครับหรือว่าพี่พิมรี่พายนะครับผมอ่ะให้สองคนเขายืนข้างกันไว้นะคือเราสามารถไปร่วมงานกับเขาได้นะครับแล้วก็เอาไลฟ์สดของเขาเนี่ยมาตัดเป็นช่วงช่วงเวลาที่เขาขายของเนี่ยแล้วก็มาโพสต์ลงช่องของตัวเองได้แต่เงื่อนไขนะครับนั่นก็คือการทำแบบนี้มันดูง่ายนะครับก็คือเราไม่ต้องถ่ายคลิปเองใช่ไหมแล้วคนที่เราไปเอาคลิปมาเนี่ยเขาค่อนข้างมีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับซึ่งวิธีนี้มันก็ง่ายใช่ไหมครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องอัดคลิปเองนะครับแล้วเราก็แค่เราก็แค่เอาคลิปของเขาที่มีนะครับหรือไลฟ์สดของเขาที่มีมาตัดตัดในช่วงแล้วก็เอาไปลงขายนั่นเองไปโพสต์ขายนั่นเองผ่านช่องทางเราแต่ช่องทางนี้ครับพูดตรงว่าถ้าทำมันก็ง่ายแต่เราไม่ได้ทำได้ทุกคนนะครับเพราะว่าคนที่สามารถที่จะทำช่องร่วมกับสังกัดได้ต้องมีการเซ็นสัญญาแล้วก็ทำข้อตกลงส่วนแบ่ง ในการได้ค่าคอมช่องนั้นๆครับมองว่าช่องทางนี้ง่ายไหมง่ายครับในตอนที่เราทำครับแต่ค่อนข้างยากเวลาที่เราจะสมัครเข้าไปนั่นเองนะครับผมว่า เอ็ม ซี เอ็น ไม่ว่าจะเป็นทางพิมรี่พายหรือเป็นทางของตัวพี่วินวิลเลียมเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเซ็นสัญญานั่นเองนะครับซึ่งทางนี้เนี่ยเดี๋ยวคิวเปิดยอดให้ดูแล้วกันเนาะก็ยอดประมาณนี้นะครับผมก็ช่องทางนี้ครับคิวเปิดช่องให้ดูไม่ได้นะครับผมแต่ก็คิวเชื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนน่าจะเคยเห็นกันไปแล้วนะครับเพราะมีคนทำสังกัดค่อนข้างเยอะนะครับผมอาคิวขอเปิดยอดให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นยอดจากการทำรายได้ผ่าน เอ็ม ซี เอ็น นั่นเองนะครับผมต่อมาด้วย part ที่สามครับ part นี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูเลยนั่นก็คือการใช้ เอ ไอ พูดขายของเองครับขึ้นให้ดูครับ
วันนี้ยายไม่มีคำคมแต่ยายมาขายของหาตังค์ใช้หนี้ค่าหวยยายมีถุง
หรือการใช้ เอ ไอ ทำ Storytelling ประมาณนี้ครับ
เพื่อน ถ้ามึงสัก รอยสัก
ซึ่งตอนนี้ครับพูดตรงๆว่ากำลังมาแรงมากๆนะครับทั้งสองสายนี้เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องทำเองครับไม่ต้องออกหน้ากล้องใครไม่ชอบพูดก็ตัดปัญหาไปได้เลยนะครับพี่สามารถใช้พิมพ์คอมพิมพ์มือถือเนี่ยก็สามารถสร้างพวกนี้ออกมาแล้วก็ขายสินค้าแนบตะกร้าให้กับเราได้แล้วแล้วไม่ต้องกังวลนะครับอนาคตเนี่ย เอ ไอ จะยิ่งทำคลิปเนียนกว่านี้อีกโคตรเยอะผมเชื่อว่าหลายๆคนถ้าดูโซล่าสองแล้วเนี่ยโอ้โหไปดูคลิปบางคลิปแยกแทบไม่ออกนะครับว่าคลิปนี้เนี่ย เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดจริง ๆ หรือเป็นคลิปจาก เอ ไอ ครับ เอ ไอ จะยิ่งเก่งขึ้นนะครับทำคลิปได้เนียนมากยิ่งขึ้น อย่างคำกล่าวของคนที่สร้างตัวของ ChatGPT มาครับว่าทุกอย่างครับ เอ ไอ สร้างได้ มีสิ่งเดียวที่ เอ ไอ จะเอาไปไม่ได้นั่นก็คือ ม่านตาของเรานั่นเองนะครับผม ฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ ไอ ทั้งสองสายนี้ครับพูดตรงว่าทำง่ายนะครับ คือสายนี้ครับเหมาะกับทุกคนเลยเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องออกกล้องใช่ไหมครับ แล้วบอกสายนี้พูดตรงๆคุณไม่ต้องลงทุนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีสินค้าครับ เราสามารถไปแคปรูปแล้วก็ให้ เอ ไอ โยนไปปุ๊บเนี่ย มันก็มี เอ ไอ มายืนถือสินค้าให้กับเราได้แล้วครับผม และยังไม่พอนะครับ อีกสายหนึ่งที่มาแรงอย่างเช่น เอ ไอ สร้าง Storytelling ครับ ผมบอกตรงว่าแต่ก่อนเนี่ยการทำคอนเทนต์ Storytelling เนี่ย ผมพูดตรงสมมุติคอนเทนต์ใช่ไหม มันก็จะมีไล่ระดับความยากใช่ไหมทุกคน ไอ้ Storytelling เนี่ยผมพูดตรงว่าความยากระดับ เก้าถึงสิบ เลยถ้าเต็ม สิบ เนี่ย เต็ม สิบ ตัวของคิวพูดตรงว่าการสร้าง Storytelling เนี่ยคิวยังไม่สามารถทำมันได้อย่างเต็มที่เลย ความยากของการสร้าง Storytelling เนี่ยคิวก็เลยให้ระดับ เก้าถึงสิบ คนที่ทำเรื่อง Storytelling ได้เก่งๆเลยคิวก็แนะนำเพจหนึ่งเพจครับ สมองไหลนะครับผม ผมก็ลงคอร์สเรียนกับเขาไปประมาณหลักหมื่นนะฮะ เพื่อในการสร้าง Storytelling ในการสร้างเพจนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมบอกตรงครับตอนนี้ครับ เอ ไอ สามารถสร้าง Storytelling ได้ครับ โดยที่คุณ gen prompt มันลงไปนะครับ มันก็สร้างออกมาเป็นเรื่องเป็นราวนะครับผม อย่างเช่นที่ผมได้เปิดไปเห็นไหมครับ ตัวของ เอ ไอ เนี่ย เมื่อเราสร้าง Storytelling ได้แล้วนะครับ เขาก็เลยอัปเกรดเนาะ จากเรามาพูดถึงเรื่องข่าวหรือเรื่องสาระน่ารู้บนโลกนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นการขายของแทนเห็นไหมครับ เห็นไหม ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้สำหรับใครที่สนใจช่องทาง เอ ไอ ผมก็มองว่าทุกๆคนทำได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราลองไปเล่นลองไปทำกันดูนะต่อมาครับสายที่สี่ครับสายบอกโปรโมชั่นนะครับผมโอ้โหหลายๆคนนะครับเราก็ได้ติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่อ้อมนะครับแม่อ้อมหรือแม่ออมเนี่ยอันนี้ผมก็จำชื่อไม่ได้แต่เขาขายเก่งมากครับเดือนเป็นล้านเลยหรือว่า น้องต้นข้าวนะครับโอ้โหอันนี้ก็ขายได้เดือนเป็นล้าน สายบอกโปรโมชั่นนะครับอันเนี้ย ถามว่ามันง่ายไหมง่ายนะครับแต่คุณต้องกล้าออกกล้องอ่ะแต่ถ้าเกิดสมมุติเราบอกว่าเฮ้ย พี่ไม่ชอบออกกล้องพี่ไม่กล้าออกกล้องพี่พูดไม่เก่งพี่เวลาเห็นกล้องแล้วพี่พูดไม่ได้สายบอกโปรยากทันทีครับแต่จริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยคิวต้องบอกว่าสายบอกโปรอย่างเดียวเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดผมพูดแบบนี้ฉากหลังแบบเดิมเราก็บอกบอกว่านี่นะครับไมโครเช็คนะครับจัดโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่กดได้ที่ตะกร้าสีเหลืองด้านซ้ายมืออ่ะแล้วผมอัดกันไปไมโครเช็คครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สองพัน เหลือ หนึ่งพัน กดได้ที่ตะกร้าสีเหลืองด้านซ้ายมือถ้าเราใช้ฉากเดิมซ้ำๆอย่างนี้เราไม่ได้พูดถึงคุณสมบัติของตัวสินค้าเลยแบบนี้คุณจะโดนแบนทันทีนะครับผมและมีคนโดนแบนไปแล้วหลายช่องถามว่าสายนี้ทำง่ายไหมง่ายครับวันนี้คุณหยิบกล้องขึ้นมาไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แอปกล้องครับพี่ใช้แอป TikTok เลยง่ายสุดนี่เปิดเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูเนี่ยพี่ก็กดตรงปุ่มดำๆเนี่ย ปึ๊บใช่แล้วเราก็หันกล้องมาเลยเอาสัก สิบ สิบห้า วิไม่ต้องเกินนี้อ่ะสัก สิบห้า วิแล้วก็พูดเลยนี่ครับไมโครเช็คครับพี่จัดโปรโมชั่นอยู่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้อะไรแบบเนี้ย ใช่ไหมครับมันง่าย แต่ตรงนี้เราต้องเพิ่มเติมเข้าไปนิดนึงก็คือเราจะบอกโปรโมชั่นได้ครับอย่างเช่นคลิปนี้คิวไม่แน่ใจว่าจะลงก่อน สิบเอ็ด สิบเอ็ด ไหมนะครับผมแต่ วางแผนไว้ว่าจะต้องลงก่อนนะครับซึ่งเราบอกว่าตอนนี้ครับโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด เริ่มแล้วครับไมโครเช็คจัดโปรโมชั่นจากปกติสองแบงค์แดงมีทอนนะครับผมเหลือไม่ถึงหนึ่งแบงค์แดงอะไรแบบนี้นะครับผมนี่ครับคุณสมบัติภายในครับไมโครเช็คเป็นไมค์ที่เชื่อมต่อแบบง่ายเราก็ใช้งานอยู่มีสองไมค์มาให้มีกล่องตลับมาให้มีแบตเตอรี่ในตัวชาร์จหนึ่งครั้งใช้งานได้ยาวนานอ่ะคือนอกจากเราจะบอกโปรโมชั่นไปแล้วนะครับเราควรบอกด้วยนะครับว่าไอสินค้าที่เรากำลังถืออยู่เนี่ยมีคุณสมบัติอะไรอันเนี้ยรอดนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณมาบอกโปรอย่างเดียวไม่รอดครับอันนี้คิวก็บอกตรงว่าง่ายเหมือนกันนะครับผมต่อมาครับสายที่ห้านะครับสายสุดท้ายครับอันนี้ก็เป็นลองให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับสายแบบลงแบบไม่คิดคุณภาพครับลงลงไปยำยำไปแบบว่าเละเทะอันนี้ผมเปิดช่องอันนี้ให้พี่ดูได้ครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับช่องนี้เนี่ยผมลงคลิปไปหกร้อยคลิปวิดีโอเออผมทุ่มเท ให้กับการทดลองนี้เยอะขนาดไหนครับผมอ่านั่นก็คือช่องนี้ครับไปอุดหนุนกันได้นะครับผมนี่คือช่องตัวนี้ครับผมขายแค่เพียง เดี๋ยวเลื่อนไปก่อนเห็น เนี่ยครับช่องนี้ผมขายแค่น้ำหอมในรถยนต์นะครับผมแล้วตัวเนี้ยผมใช้โปรแกรม เอ ไอ ทำมาช่วยนะครับแล้วก็ลงลงไปก็คือเราไม่ได้สนใจครับว่าไอ้ storytelling ที่มันพูดในคลิปเนี่ยมันพูดว่าอะไรนะครับผมผมไม่ได้สนใจเลยนะคิวมีโปรแกรมรวมคลิปวิดีโอที่คิวสร้างขึ้นมาเองมองไหมครับทุกคนคือแบบนี้ ไอ้โปรแกรมเนี่ยมันคืออะไรพี่ๆยังมองภาพไม่ออกเนาะเหมือนแอปพลิเคชันที่พี่กดในมือถือแล้วกันนะครับกดเปิด Facebook ก็คือแชทตอบลงตอบไลน์โปรแกรมของผมเนี่ยที่ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อในการเพิ่มปริมาณคลิปวิดีโอออกมาโดยที่คุณไม่ต้องทำเยอะครับอ่ะ ซึ่งหมายความว่าวันนี้ผมมีแค่สามสิบคลิปนะแต่ผมสามารถสร้างไอ้สามสิบคลิปเนี้ยให้ได้เป็นพันคลิปผ่านตัวโปรแกรมตัวนี้นั่นเองครับพอมันยำรวมมิตรโดยที่ไอ้ storytelling เนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจเพราะผมสนใจแค่จำนวนคลิปวิดีโอให้มันมากที่สุดและง่ายที่สุดผมไม่สนใจเลยครับว่าเนื้อหาคลิปเป็นยังไงให้มันแค่ขายของได้ก็พอครับและพอไปยำปุ๊บเนี่ยเราก็ยำมาได้ประมาณหกร้อยคลิป แล้วเราก็โพสต์ลงไปเลยนะครับผมผลปรากฏว่านะครับมันก็ขายได้นะทุกคนมันไม่ใช่ขายไม่ได้นะมันขายได้เปิดให้ดูนะครับและนี่ก็คือยอดขายนะครับผมเห็นไหมหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับขายได้ห้าร้อยกว่าบาทนะครับแล้วได้ค่าคอมมาหนึ่งร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองครับผมฉะนั้นแล้วครับไอ้สายที่ห้าเนี่ยผมไม่แนะนำให้ทำเลยนะครับผมไอ้คลิปที่ไม่มีคุณภาพไม่มีการเล่าเรื่องไม่มีบอกโปรโมชั่นอะไรเงี้ยไม่ได้สนใจตัวของเนื้อหาของคลิปสักแต่จะลงเยอะๆผมพูดตรงๆครับมันอาจจะขายได้ครับแต่เราต้องลงโคตรเยอะมากๆนะครับ หกเจ็ดร้อย คลิปผมว่าเอาเวลาลง หกเจ็ดร้อย คลิปไปทำสายอื่นน่าจะง่ายกว่านะครับผม และคิวนะครับก็มาจัดอันดับให้นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่แบบอยากสร้างรายได้ได้เร็วแล้วก็ง่ายนะครับผมที่ผมไปทำมาแล้วนะ อันดับที่หนึ่งเลยนะครับผมที่ผมมองว่าง่ายที่สุดนะครับสำหรับสายนี้นะครับ นั่นก็คือสายของ เอ ไอ นะครับ และก็สายของคุณต้นข้าวเออนะครับสายบอกโปรนั่นเองนะครับผมก็ก็ขออนุญาตคุณต้นข้าวเลยนะนะครับผม คือทำไมผมถึงบอกว่าสายสองสายนี้ง่ายที่สุดครับสำหรับคนที่ไม่อยากออกหน้ากล้องนะครับให้ไปสาย เอ ไอ เลยนะครับให้ เอ ไอ มาถือสินค้าพูดแปดวิสิบวิขายได้หมดนะครับอย่างเช่นป้าที่ผมขึ้นให้ดูนะครับขายถุงเท้าได้เยอะมากนะฮะหรือว่าทำเป็นสาย storytelling นะครับใช้เวลาเยอะหน่อยให้วิดีโอเจนออกมานะครับผมมันก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันและบอกตรงครับคุณไม่ต้องพูดเองครับไม่ต้องออกหน้ากล้องวันนึงเนี่ยในหนึ่งสัปดาห์คุณอาจจะทำเป็นงานเสริมคุณก็มาทำทิ้งไว้นะครับแล้วก็ลงวันละคลิปก็ยังได้เลยนะครับผมแรกๆผมพูดตรงว่าถ้าเรายังไม่ถนัดเนี่ยอาจจะใช้เวลาเยอะแต่หลังๆที่เราถนัดแล้วครับเวลาเราจะเริ่มลดลงบางทีเนี่ยเราทำมาสักสิบคลิปเราใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเองนะครับผมโอเคครับและที่บอกว่าอีกสายหนึ่งง่ายเหมือนกันนั่นคือสายบอกโปรโมชั่นแต่ต้องเพิ่มเติมนิดนึงนะครับนั่นคือคุณบอกโปรอย่างเดียวไม่พอนะครับอย่าลืมบอกรายละเอียดสินค้าด้วยส่วนรองลงมานะครับไอ้ที่ง่ายรองลงมาอันดับที่สองนะครับคิวก็ให้เป็นสายสังกัดนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นที่บอกไปว่าเราไม่ต้องทำคลิปเองครับมันก็ง่ายที่สุดแล้วใช่ไหมเราก็แค่มาตัดโพสต์ลงครับแต่ความยากของเขานะครับนั่นก็คือการเข้าสังกัดยังไงให้ได้นั่นเองผมจะบอกว่าคุณเวลาเข้าสังกัดแล้วอะรายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณไม่ได้ได้เต็มๆนะคุณคุณก็จะโดนหักนะครับส่วนแบ่งตามสัญญานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อที่ มันก็มีข้อดีครับที่เราไม่ต้องทำคลิปเองนะครับแต่มันก็มีข้อเสียที่ว่าเราอาจจะได้รายได้ไม่เต็มนะครับเพราะว่าเราใช้คลิปของเขานั่นเองนะครับครับมันก็จะมีเหลือสายคอนเทนต์นะครับกับสายการลงไปเหอะนะครับไม่ต้องสนใจคุณภาพไอตัวลงไปเหอะไม่ต้องสนใจคุณภาพเนี่ยผมขออนุญาตตัดทิ้งไปเลยนะครับเพราะไม่อยากแนะนำให้ใครทำเลยนะครับเพราะมันเหนื่อยจริงๆนะไปโพสต์หกเจ็ดร้อยคลิปแล้วได้ตังค์แค่ห้าร้อยนะครับไม่สมควรทำนะครับผมตอนที่ผมทำนะครับเนื่องจากอะไรครับตอนที่ผมทำไอ้ที่โพสต์สเปะสปะไม่สนใจคลิปแต่เราอยากลงเยอะๆเพราะว่าตอนนั้น TikTok มีแคมเปญครับใครโพสต์คลิปได้เยอะที่สุดนะครับในหมวดนั้นๆยกอย่างเช่นหมวดเครื่องเขียนนะครับคุณได้ iPhone สิบเจ็ด Pro Max ไปเลยผมก็เลยเออเอาแคมเปญนี้มาทำนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าหวังว่าจะได้ยอดขายเนี่ยพูดตรงว่าไม่ได้เลยถ้ามีแคมเปญแบบนี้ผมก็ทำอีกแต่ถ้าไม่มีแคมเปญผมคิดว่าผมเชื่อว่าและผมแนะนำว่าไม่ให้ทำนะครับผมอ่ะฉะนั้นแล้วครับสายที่ยูมองว่ายากที่สุดนะครับนั่นคือสายของการทำคอนเทนต์ด้วยตัวเองนี่แหละครับผมเพราะว่าการทำคอนเทนต์ครับมันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยครับไม่ว่าจะเป็นยุคแรกๆ Facebook มาใหม่ๆเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวใช่ไหมครับไป YouTube ไป YouTube โดน disrupt โดยตัวของ TikTok ที่กำลังมาแรงจากแพลตฟอร์มที่ดู YouTube แบบยาวก็เป็นการดูคลิปแบบสั้นนั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วการทำคอนเทนต์ด้วยตัวเองครับมันเป็น skill หนึ่งที่เราควรมีนะครับผมเพราะว่ายุคนี้สินค้าทุกตัวก็ต้องเข้าบนโลกออนไลน์ถูกต้องไหมครับแต่มันก็เป็นสิ่งที่ทำยากที่สุดนั่นเองนะครับพูดมาถึงจุดนี้แล้วครับสำหรับใครนะครับที่สนใจการสร้างรายได้โดยการใช้ เอ ไอ ไปทำนายหน้าครับวันนี้คิวได้เปิดคลาสหนึ่งตัวนะครับที่เรียกว่าตัว Tiktok Automation ครับ มัน Automation ยังไงรู้ไหมครับ ไอตัวการที่เราทำคลิปวิดีโอเนี่ย เราจริงๆ แล้วไม่จำเป็นต้องสั่งเองก็ได้นะครับผม มันจะมี เอ ไอ ที่ขึ้นมาเป็น flow แบบนี้ครับ คือ flow เนี้ยครับที่ผมทำให้ทุกคนดูครับ คุณแค่ส่งภาพของตัวสินค้า และถ้าเกิดคุณอยากเป็นตัวของคุณเองนะครับในการถือสินค้าตัวนั้น แล้วก็พูดขายเหมือนคลิป เอ ไอ เนี่ย คุณแค่ส่งรูปผ่านฟอร์มนี้ครับ ตัว flow นะครับทั้งหมดจะทำงานสร้างคลิปออกมาเอง แล้วพี่ๆก็สามารถนำไปโพสต์ได้เลยครับคลาสตัวนี้ครับจะสอนตั้งแต่เรื่องเริ่มต้นนะครับสำหรับการทำ TikTok อย่างเช่นการโพสต์คลิปนะครับการเลือกสินค้า อันเนี้ยเหมาะมากๆนะครับสำคัญมากๆ ไม่ใช่ว่าสินค้าทุกตัวเราจะขายได้ประสบการณ์ตรงของคิวเอง และอย่างที่ สาม ที่พี่ๆจะได้ไปก็คือ flow ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ครับ เหนื่อยใช่ไหมครับ ไม่มีเวลาใช่ไหมครับ ให้ตัว flow เนี่ยมันทำคลิปให้ครับ flow ตัวนี้ครับ ถ้าเกิดเราไปซื้อจากต่างชาติเนี่ยต้องมีพันสองพันอย่างแน่นอนนะครับ ยังไม่พอเวลาเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราต้องเซตมันให้เป็นด้วยนะครับผม ถ้าเราเซตมันไม่เป็นเนี่ยมันก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับผม ถ้าเราอยากมีเลขา เราก็ต้องสอนให้เลขาทำเป็นก่อนเหมือนกันครับ flow เหมือนกัน ถ้าเกิดเรามี flow ขึ้นมาครับ แต่ถ้าเราเซตมันไม่เป็นเนี่ยในคลาสนี้ผมก็สอนเซต flow นี้นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่สนใจตัวของ TikTok Automation นะครับ TikTok ปักตะกร้าอัตโนมัติโดย เอ ไอ นะ สามารถพิมพ์สนใจไว้ที่ตรงคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ทักไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เป็นลิงก์ไลน์แล้วพิมพ์คำว่า เอ ที ศูนย์ หนึ่ง เพื่อรับรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ และพิเศษครับ เฉพาะลูกค้าใน YouTube สำหรับ ยี่สิบ ท่านแรกนะครับ ผมปกติคลาสนี้นะครับจะอยู่ที่ราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เหลือแค่เพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เรียนวนเรียนซ้ำได้ตลอดชีพ แล้วก็แถมเพิ่มเติมครับ ถ้าเกิดใครมาจากคลิปนี้นะครับผม แถมคลาส Marketplace แชทแตก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมสอนมานานแล้ว แล้วก็สอนการสร้างรายได้บน Facebook อะครับ ซึ่งอันเนี้ยมีคนทำ เก้าแสน บาทต่อเดือน เอาไปขายบ้านมือหนึ่งมือสอง เอาไปขายรถมือหนึ่งมือสอง ขายได้กระจายครับ อันนี้แถมเพิ่มเติมไปให้ด้วย มูลค่าตัวนี้ครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เหมือนพี่ได้ สอง คอร์สเลยนั่นเองนะครับ ก็ทักไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย แล้วก็ขอฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ คิวก็ได้เปิดอีกหนึ่งสิ่งนะครับ นั่นก็คือ คิว เอ็ม เอ็ม Academy ครับ ก็จะเป็นคลาสแบบรายเดือนครับ ก็คือพี่ๆจะสามารถเข้าไปเรียนพื้นฐานเบื้องต้นนะครับสำหรับการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อการคิดคอนเทนต์โดยใช้ เอ ไอ นะครับผมแล้วก็จะเป็น YouTube Automation อันนี้เราก็เพิ่มเติมเข้าไปการทำ TikTok นะครับเราก็เพิ่มเข้าไปแต่ตรงนี้จะเป็นพื้นฐาน ถ้าเรามีพื้นฐานที่ดีครับเราก็สามารถที่จะต่อยอดได้ง่ายสำหรับคนที่สนใจรายเดือนนะครับตอนนี้มีทั้งหมด เก้า คอร์สนะครับซึ่ง เก้า คอร์สเนี่ยมูลค่ารวมๆเนี่ยก็หลักหมื่นบาทนะครับแต่พี่จ่ายรายเดือนละแค่เพียง สิบเอ็ด ดอลลาร์เท่านั้นเองสำหรับใครที่สนใจรายเดือนนะครับ พื้นฐานเบื้องต้นเลยตัดต่อคลิปนะครับการคิดคอนเทนต์นะครับผมต่างๆเหล่านั้นที่ทุกคนควรมีครับเพราะตัวของคิวก็เริ่มขายออนไลน์จากศูนย์นะประสบการณ์ตรงทั้งหมดอยู่ในคลาสออนไลน์นี้แหละครับอัปเดตเนื้อหาตลอดครับสำหรับใครสนใจรายเดือนก็ใต้คลิปวิดีโอเช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรครับถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเวลามีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอของคุณเป็นคนแรกๆครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม